ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัด วัดหยัง อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ติดกับอำเภอหนองไผ่ ย้อนเข้าไปทางนี้ก็คือดงอีลึก ดงลำปาง มาหาหลาน มาเยี่ยมหลาน วัดเชิงชาย หลานๆ พากันเล่นอยู่พุ้น ทางพุ้นก็ญาติพี่น้องกำลังนั่งพักผ่อนกัน เดินทางมาเมื่อย ออกจากบ้านเฮาก็ประมาณ 10 โมง เกือบ 11 โมงแล้วล่ะ มาถึงนี่ก็ประมาณ 4 โมงกว่า พอมาถึงเพิ่นก็ทำวัตรพอดี นี่วิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆ งามๆ อาจสิย้อนแสงหน่อยหนึ่ง วัดที่เพิ่นมา พระอาจารย์เพิ่นทำความสะอาดหน้าถนน พาไปเบิ่งรอบๆ มันมี เป็นวัดที่กำลังพัฒนา บ้านซับเปิด ซับเปิด นี่เป็นถนนหน้าวัด ถนนสะอาดดีๆ
อยู่อำเภอหยังครับ
ผมอยู่อำเภอสีชมพูครับ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น วิวภูเขางามงาม